นี่คือเจ้าแห่งออฟโรดในโลกนี้เลย
เปิดคันเร่งเลยครับแรงฉิวเลยครับรถเราเนี่ยโช้คหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2ต้นนะครับ ถ้าพูดถึง BMW Motorrad เนี่ยนัดคิดถึงรุ่นไหน
แน่นอนทุกคนต้องพูดว่า GS รถที่ผมนั่งกันอยู่ 2 คันนี้นะครับก็จะมี 2 รุ่นนะครับก็คือ R 1250 GS นะครับทางด้านนี้นะครับก็เป็น R 1250 GSA นะครับตัว GS Adventure นะครับ
King of Off-Road
นี่คือเจ้าแห่งออฟโรดในโลกนี้เลย
ใช่เลยครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ
เรามาเริ่มจาก GS นี่ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆรถ
ได้เลย
2 คันนี้สเปคเกือบใกล้เคียงกันใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับก่อนอื่นขอทวนก่อนเรามีตัวเก่า R 1200 GS ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากในตลาดเมืองไทยมีแรงม้ากับแรงบิดเนี่ยเท่ากันเลยคือ 125 นิวตันเมตรและ 125 แรงม้าผมว่าคันนั้นมันขับดีสุดยอดนะ
น่าจะเป็นที่สุดแล้วเหมือนกันอะมาแบบครบมากแล้ว
ใช่ ใช่เลย
สุดท้ายเรายังมี 1250 นี่ออกมา
นี่เลยครับรถเนี่ยมีการปรับปรุงพัฒนาเครื่องยนต์มานะครับเพิ่มความจุของเครื่องยนต์นะครับจาก 1,200 เนี่ยเป็น 1,250 ซีซีมากขึ้นอีกประมาณ 50 ซีซี
ครับ
แต่แรงม้ามันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะจาก 125 เนี่ยมันขึ้นเป็น 136 แรงม้า ท้องเนี่ยนะกระฉูดเลยครับเกือบ 150 เนี่ย
หมายความว่าตอนนี้ก็คือแรงบิดของรถคันนี้เยอะมากๆแล้ว
มันมาด้วยเทคโนโลยีใหม่ครับที่เรียกว่า shift cam มันจะมีการเปิดวาล์วได้ 2 ระดับ มันเหมือนคนเนี่ยถ้ามีการวิ่งมีการเดินเนี่ยปกติถ้านัดวิ่งกับนัดเดินเนี่ยอัตราการหายใจเพื่อ intake เอา ID เข้าไปเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ก็เดินเราก็หายใจช้ากว่าหายใจน้อยกว่า
ถูกต้องไหม แต่ถ้าวิ่งเหมือนคนเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยรอบสูงก็ต้องพยายามเอาอากาศเข้าไปเยอะใช่ไหมครับ
เราหอบเราก็ ครับ
การทำงานของตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือเมื่อไหร่ที่รอบถึงระดับเมื่อไหร่แล้วรถรู้ว่ามันต้องการพลังมหาศาลต้องการ ID เข้าไปเพื่อจุดระเบิดให้มากขึ้นมันจะทำการ shift นะครับผมตัว overhead camshaft เนี่ยเพื่อให้องศาในการดันวาล์ว ID เนี่ยเปลี่ยนออกไปเพื่อให้มีการยกที่มากขึ้นนานขึ้นเวลาขับรถนะครับก็ต้องการแซงเนี่ยเปิดคันเร่งเลยครับเปิดเบาๆรถ แซงฉิวเลยครับสบายๆ
มันก็ยังไปต่อได้
คนขับทุกคนรู้สึกอย่างนั้นผมและ benefit อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เครื่องยนต์บ็อกเซอร์มีให้ศูนย์ถ่วงที่ต่ำน้ำหนักรถคันนี้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ249 กิโลกรัมหนักนะ
ครับถือว่าหนัก
แต่ขับแล้วเหมือนขับรถคลาส300 ซีซี
หมายความว่าเราไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันมีน้ำหนัก
ไม่ได้พูดเวอร์ไปนะ เพราะแม่เครื่องยนต์เนี่ยซึ่งเป็นส่วนที่น้ำหนักเยอะสุดบ็อกเซอร์เนี่ยมันทำงานอยู่ด้านล่างจะว่าจะพลิกจะพลิ้วเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอ่ะการล้มก็ล้มยากขึ้นนะการเกาะถนนการทรงตัวก็ดีขึ้นเรายังพูดเสมอเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์ GS ไปได้แต่เราไปไม่ได้ เหตุผลเพราะเรื่องนึงครับทำไมถึงพับเข้าโค้งง่ายทำไมถึง lean แล้วมันดู smooth ราบรื่นเพราะอะไรเพราะศูนย์ถ่วงเนี่ยคือสำคัญนี่คือ
โอเค
benefit ที่ได้จากการเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ของเรา
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัว option ที่อยู่ในรถด้วยดีกว่า
ดีเลยครับผม
นะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลงไปดูที่รถไหมพี่เอก
ไปเลยครับผมแต่ผมว่านะเล่ากัน2วัน3วันก็ไม่หมดแล้วเนี่ยคือเขาดีไซน์มาอย่างดีนะเพื่อให้เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้เลือกตรงนี้โดยที่ไม่เสียจังหวะในการควบคุมรถมีปุ่ม
ครับ ครับ
start engine นะ stop มีปุ่มโหมดและปุ่ม heater grip เพราะ
heater grip
ใช่เลยนัดคิดว่า heater grip เมืองไทยจำเป็นไหม
ทุกวันนี้ผมอยากจะถอดเสื้อขี่อยู่นะพี่
ไม่จำเป็นใช่ไหม นั่นแหละแต่รู้ไหมมันมีจังหวะที่ขับไปเจอฝนบ้างถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าหนาว
เคยผมเคย
นั่นแหละครับผม
คือไม่ได้รู้สึกหรอกว่าเย็นแต่พอขี่ไปแล้วกลายเป็นสั่น
ใช่ heater grip ช่วยได้จริงๆนะครับ
ปุ่มต่อไปก็มีโหมดเหมือนกัน
โหมด โอ้โหต้องบอกเลยคันนี้อันนี้มี5โหมดมี rain นะฮะปกติเรามีให้อยู่แล้ว rain safety สูงสุดทุกอย่างทำงาน 100% เต็มที่สุด road นะครับผมเขาเรียกรถช่วยน้อยลงนะครับผม dynamic นะครับผม enduro และ Enduro Pro พวก Hard Off Road อ่ะอยากจะ Power Slide เข้าโค้ง อยากจะเบรกท้ายปัดโชว์สาวสมมตินะ
นี่แสดงว่าเซียน Enduro จ๋าๆที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ต้องอย่างนี้เลย
คือ Enduro Pro นี่จะถูกใจมาก
ถูกใจเลย ทีนี้เราพูดถึงโหมด มันก็ต้องพูดถึงอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดโหมดนี้ด้วยเหมือนกัน
โอเค
มันจะเกิดขึ้นดื้อๆไม่ได้ครับ ถ้ามันไม่มีอุปกรณ์พวก ABS มาให้ ซึ่งในนี้เราให้ ABS Pro
ABS Pro ต่างจาก ABS ยังไงพี่
เคยไหมครับ เข้าโค้งแรงๆ หนักๆ ไปเจอหมาตัดหน้าปุ๊บ อยากจะเบรกกำเบรกมับกำเบรกมับเลยแถตรงเลยครับ ไม่เลี้ยวเลยครับไม่เข้าโค้งเลย ต้องปล่อยเบรกจะไปเตะหมาก็ไม่ได้
อุ่นขึ้นเลย
<laughs> วิ่งหนีไปแล้ว
<laughs> อย่างนี้ตัว cornering brake นี่ช่วยยังไงอะพี่
ขับเข้าโค้งมาเนี่ยแหละครับผมเจอตัดหน้าปุ๊บเมื่อเบรกปุ๊บเนี่ยรถจะชะลอให้โดยรักษามุมเอียงของรถให้ปกติเหมือนเดิม ในส่วนของตัวอุปกรณ์อื่นที่จะมีอีกนะครับผมก็คือ Dynamic Traction Control มันจะตัดก่อนที่จะเกิดความหมายคือมันจะมีการคำนวณแล้วว่าพื้นถนนมีโอกาสที่ลื่นไถลไหม
วิ่งอยู่บนถนนเนี่ยมันจะรู้เองเลยว่าพื้นถนนแบบเนี้ยคือมันจะต้องปรับ
ถูกต้องใช่ ถ้ามันเจอเหตุการณ์ประมาณนี้มันจะรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงตัดเครื่องยนต์ก่อนไหมหรือว่าไม่ต้องตัดปล่อยผ่านได้นะครับอยู่ที่โหมดในการเลือกด้วย มีอันนึงที่สำคัญเรื่องของ suspension
ระบบโช้คอัพเนี่ยนะ
ถูกต้อง Dynamic ESA นะครับผมก็คือเป็นโช้คไฟฟ้าปรับได้นะฮะมันจะเรียนรู้พื้นถนนมันจะปรับแข็งอ่อนให้นะครับผมแถมไม่พอครับ สามารถปรับระยะความสูงของโช้คได้นะครับจากปุ่มปุ่มเดียวบนมือนะครับผมกดที่ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะเลือก Min Max หรือ Auto ได้
วันนี้เราอยากจะนุ่มนวลเราก็ทำให้มันนิ่มขึ้นได้
ก็คือปรับให้มันสูง
วันนี้เราอยากจะลุยแข็งไปเลย
ใช่เลยก็ปรับมันต่ำหน่อย และไม่พอครับยังมีอีกจุดหนึ่งรถเราเนี่ยโช้คหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2ต้นนะครับ นะครับผม
ไม่ได้มี2ต้นเหรอครับปกติรถเขามีกัน2ต้นนะพี่
ไม่ได้มีแค่2 ต้นนะครับ นี่ฮะเห็นไหมโช้คหน้านะครับลองไปดูลึกๆจริงๆเนี่ยจะมีต้นที่3ให้นะครับผมตัวนี้ครับผม นะครับก็เรียกว่า BMW Motorrad Telelever เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้รถคันนี้มีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงของการเบรกการเร่งนะครับผมเบรกกระทันหันเกิดอะไรขึ้นหน้าทิ่ม
แต่ผมชอบเบรกเร็วๆนะคนข้างกองข้างหลังจะได้ไหลมาชนผม
อยู่ที่ว่าเป็นชายหรือหญิง <laughs> ถ้าทุกคนขับคันนี้เราลองเบรกหนักๆดูจะรู้ว่าเวลารถคันนี้เบรกนะฮะปกติรถทั่วไปเนี่ยเบรกปุ๊บมันจะเกิดอาการหน้าทิ่ม
ปักเลย
แน่นอนแต่คันนี้เนี่ยเบรกปุ๊บเนี่ยมันหยุดแบบนิ่งๆเลยนะผมก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น ก้มมาดูอ๋อมันมีนี่ครับ Telelever นะครับผมโช้คต้นที่3ของ BMW Motorrad
หมายความว่ามันช่วยกระจายน้ำหนักค้ำไว้ไม่ให้หน้าเราทิ่มลง
มันเขาเรียกว่ามันชดเชยถ้าหน้าทิ่มปุ๊บมันจะมีโช้คมันจะทำการดันเพื่อต้านแรงกดปกติเบรกตามทฤษฎีนะแรงกระทำทั้งหมดไปกระทำที่ล้อหน้าสังเกตดูล้อหน้ามันถึงให้ดิสเบรกคู่หน้ามาแถมเป็นขนาดใหญ่ด้วยนะครับผมเพราะมันเป็นหน้าที่หลักในการหยุดรถนั่นแหละครับเหตุผลที่จึงทำให้มีโช้คต้นที่3มาเพื่อประคองให้รถมันมีเสถียรภาพมากขึ้นไม่พอครับทำงานตัวเดียวไม่สมบูรณ์จะมีตัว Paralever ตัวนี้ตัวประคองนะเพื่อรักษาเสถียรภาพของตัวรถเนี่ยให้มันมีการเกาะถนนตลอดเวลานะ
ขับไปไหนเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลเยอะมากเพราะว่ารถมันช่วยเยอะ
เบาะก็นุ่มช่วงล่างก็นุ่มอัตราเร่งก็ smooth โอ้โหผมว่ามันจะมีอะไรฟินไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ
โหนอกจากระบบที่การช่วยเหลือในการขับขี่ที่พี่เอกพูดมาถึงเนี่ยผมยังมองไปเห็นอุปกรณ์โอ้โหเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่บนรถนี่อีกเนาะพี่
ครับ เยอะแยะมีอีก Cruise Control
Cruise Control
โอ้โหเหมือนรถยนต์เนาะขับอยู่ผมเมื่อยบางทีขับทางไกลเนี่ยมือขวากลับตลอดเวลาต้องเปิดเครื่องตลอดเวลามันเหนื่อย
อยู่อย่างเงี้ยแขนอยู่อย่างเงี้ย
แขนอย่างเงี้ยจะปล่อยก็ไม่ได้ปล่อยรถก็หยุดวิ่งทำไงก็ต้องมี
ครับ
Cruise Control ช่วยง่ายๆเลยฮะล็อกความเร็วแล้วก็ปล่อยมือขวาเลยครับแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยบางคนชิล
หมายความว่าเราก็นั่งไปเลยสบาย
นั่งสบายเลย
กอดอกได้ด้วยบางที
โอ้สบายนะฮะถ้ารถไม่เร็วมากนักนะเขาเรียกว่าเป็น comfort package ที่ช่วยให้นักขับมีความสบายมากขึ้นในการขับขี่ทางไกล
อืม
นะครับผมไม่พอครับผมมีจอให้นะครับผมเป็นจอ TFT นะครับผม2เลยจะมีตัวซ็อกเก็ตที่เตรียมไว้สำหรับเรื่อง Navigator นะครับผมซึ่งมีประโยชน์มากทั้งคู่มันสามารถเชื่อมเนได้ด้วยเชื่อมมือถือเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์
หมายความว่าผมมีมือถือผมเปิด
ครับผม
Google Map จะไปไหนมันจะมาโชว์ที่จอนี้ด้วย
ใช่เลยครับผม
บอกทิศทางเรา
เรียกว่า Connected Ride นะครับผมก็คือสามารถเชื่อมต่อการสื่อสารข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเข้ารถกับคนได้อย่างสม่ำเสมอจริงๆเสียดายนะผมมีแอปด้วยนะมันต้องดาวน์โหลดแอปด้วยที่เป็น Connected Ride นะครับผมมันสามารถเชื่อมกับตัวนี้ได้แถมมันเก็บ
ครับ
record อีกนะระยะทางเท่านี้เนี่ยผ่านกี่โค้ง lead angle ซ้ายขวากี่องศาอัตราเร่งกี่ G อัตราเบรกติดลบกี่ G
นี่ละเอียดกว่าไทยชนะอีกนะ
บอกเยอะมากบอกเยอะมาก เรามาดูที่ตัว GS Adventure กันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วจุดที่แตกต่างมันมีไม่กี่จุดหรอก แต่มันทำให้รถได้ดูเหมือนแตกต่างกันเยอะนะครับหนึ่งเลยครับผมถังน้ำมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ย10 ลิตรนะครับ เดิมคันนี้เนี่ยความจุ 20 ลิตร
อืม
คันนี้ความจุ 30 ลิตร ผมเติมเต็มถังแล้วผมก็ดูกิโลที่มันเขียนว่าระยะทางที่วิ่งได้จากการเติมนี้เท่าไหร่ วิ่งได้ 700 กิโลเนี่ย
700 โลหมายความว่าผมถังหนึ่งผมไปเชียงใหม่ได้พูดง่ายๆขี่ลืมเลยนะเติมน้ำมัน
700 กิโล กี่ลืมถูกใช่เลยครับผมอ่ะสอง
โอเคครับนอกจากตัวถังแล้วนะ
windshield ง่ายๆครับผม windshield ของตัว GSA นะฮะกับตัว GS เนี่ยจะมีทรงที่แตกต่างกันนะครับผมโดยตัวนี้จะใหญ่ขึ้นกว่าหน่อยหนึ่งนะครับตัว GSA
ครับ
ก็เหมาะสมกับตัวรถรูปลักษณ์รถที่มีขนาดบึกบึนขึ้น
โอเคครับ
นะครับ3 เลยนะครับอุปกรณ์มาตรฐานที่มาให้คือตัว Crash Bar พร้อมตัว Fog Light นะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว GS นะครับถ้าดูให้ดีๆเนี่ยรถคันนี้เนี่ยไม่ได้มีตัว
อ่า
Crash Bar และ Fog Light มาให้
ครับ
ฉายายานแม่มาแล้วก็เพราะไฟตัดหมอกนี่แหละ
โอเค
นะครับผมมี rack มาให้ด้วยนะครับผมติดมาเลยจากรถนะครับผม
โอเคครับ
จริงๆแล้ว2เวอร์ชันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เรามีเสนอในตลาดเมืองไทยนะครับมี rack นะครับพร้อมปี๊บมาให้ทั้ง2รุ่นเลยนะครับซื้อปุ๊บเนี่ยได้ปี๊บติดไปเลยทันทีทั้งคู่
สุดยอดสุดยอด
นะครับผม
คำถามสำคัญเลยครับ
ครับผม
ราคาอยากรู้เลย
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับราคานะครับผมเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนไหม หรือเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนู้นก่อนพี่ผมชอบสีสันจี๊ดจ๊าดสวยงาม
ตัวนี้ GS นะครับผมได้เลยครับผมราคานะครับผมเริ่มต้นที่ 1,85,000 บาทครับ
1,85,000 บาทกับสิ่งที่พี่เอกบอกมาทั้งหมด
ราคานี้ รวมปี๊บ3ใบครับซ้ายขวาบน top case
อย่าเพิ่งตกใจไปผมไปถามมาแล้วเหมือนกันว่าแล้วถ้าผมอยากจะผ่อนล่ะคันนี้นะครับจริงๆแค่เดือนละ
ครับผม
12,000 ถ้าเป็นคันนู้นล่ะครับพี่ GSA
คันนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับซื้อรถคันนี้เนี่ยได้ปี๊บนะครับผมซ้ายขวาแล้วตัว top case ด้วยนะราคารวมกันทั้งหมด 1,174,000 บาทเอง
ถือว่าคุ้มนะครับกับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับคันนี้ก็ผ่อนเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับก็เดือนละ
โอ้โห คุ้มมาก
13,000
ประมาณ 13,000 กว่าๆประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าวันนี้เขาตัดสินใจซื้อนะครับ
ครับจะได้ BSI
ค่าบำรุงรักษาถูกไหมครับ
กิโล ถูกต้องครับ4ระยะ 3 ปีมีอีกครับผม warranty 5 ปี
เรารับประกันตัวรถเนี่ย
ถูกต้อง
5 ปีเลย
ถูกต้องครับ
ยังมีอีกไหมครับพี่
Mobility Service อีกเกิดรถเรามีปัญหา ขัดข้องระหว่างการเดินทาง หรือที่บ้านก็ตามเถอะนะครับ สามารถที่จะหูกริ้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เรียกรถสไลด์มารับรถออกไปซ่อมที่โชว์รูมใกล้บ้านได้ทันที
ก็คือไม่ต้องจอดรถทิ้งไว้กลางทาง
ไม่ต้องจอดกลางทางนะครับผมโทรหาปุ๊บสักพักเดี๋ยวมาแล้วนะครับผมแล้วเขาจะยกไปที่โชว์รูมที่ใกล้สุดให้
โอเค สำหรับวันนี้เราก็พูดกันไปเยอะนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว GS เนี่ย ออปชันในใจพี่เอกพูดหมดเนี่ยผมว่าต้องทำอีก 10 คลิปสำหรับวันนี้ก็การรีวิวตัว GS นะครับ วันนี้เราก็สองคนก็น่าจะจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะมีอะไร วันนี้ก็เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วกันนะพี่เอกครับขอบคุณครับ
ขอลาก่อนนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับ